สวัสดีครับทนายณัฐนะครับ รับจำนำปืนผิดกฎหมายไหมทำได้หรือไม่อย่างไร คลิปนี้มีคำตอบให้ กรณีที่ว่ามีคนเนี่ยเอาปืนมีทะเบียนมาจำนำคุณนะ คุณต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าปืนเนี่ย การออกใบอนุญาตครอบครองเนี่ยป สี่เนี่ยเขาถือคุณสมบัติเฉพาะตัวบุคคล นี่คือหลักการก่อนนะ เพราะว่าปืนเนี่ยมีอานุภาพร้ายแรง เมื่อเขาถือคุณสมบัติของตัวบุคคลในการออกป สี่ หรือใบครอบครองปืนเนี่ย ในกรณีแบบนี้ถ้าปรากฏว่าอยู่มาวันใดวันหนึ่งเกิดมีคนร้อนเงิน เกิดมีคนเอาปืนเนี่ยมาจำนำคุณมาจำนำเพื่อน เพื่อนเอามาจำนำคุณญาติสนิทมิตรสหายเอามาจำนำคุณ แบบนี้ถ้าคุณรับจำนำไว้นะครับ คุณจะมีความผิดทางกฎหมาย ฐานครอบครองอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตจากนายทะเบียน อันนี้มีความผิดทางอาญานะ ต้องเข้าใจหลักการนะครับ เพราะฉะนั้นรับจำนำปืนเนี่ยผิดกฎหมายครับ ทีนี้หลายๆคนก็โต้แย้งว่า ก็เอาไปจำนำกันเอง ไม่เห็นจะมีอะไรเลย ก็นั่นคือกรณีที่ว่าเจ้าหน้าที่เขาไม่พบ เจ้าหน้าที่เขาไม่ได้ตรวจสอบให้เจออ่ะถ้าเขาพบเขาเจอขึ้นมาเนี่ย คุณก็มีฐานความผิดที่ว่าครอบครองอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต ปืนนะครับ มันไม่ใช่สิ่งของ ไม่ใช่วัตถุอย่างอื่น เขาอาศัยคุณสมบัติเฉพาะตัวบุคคลในการออกใบอนุญาต ฝากไว้ด้วยนะครับ